มีเรื่องเกี่ยวกับอุจจาระที่หลายๆคนอาจจะนึกไม่ถึง จะบอกว่าลักษณะของอุจจาระเนี่ยมันจะช่วยบอกโรคของเราได้เหมือนกัน จริงๆก็แบ่งกว้างๆเป็น2แบบ แบบแรกคือ ลักษณะอุจจาระว่าเป็นก้อนแข็งเหลวยังไง เราเรียกคะแนนว่า Bristol Stool Score เราแบ่งออกเป็น 7 ชนิด 1 ก็คือเป็นเม็ดแข็งเลยนะคะ อย่างชาวบ้านมักจะใช้คำว่าขี้กระต่ายออกมาเป็นเม็ดๆต้องใช้การแบ่งค่อนข้างเยอะชนิดที่2ถ้าคิดง่ายๆก็คือเหมือนกับเอาขี้กระต่ายมาโปะรวมกันก็จะเห็นความขรุขระของผิว แต่ว่าอาจจะเห็นเป็นก้อนยาวๆอยู่บ้าง ชนิดที่3เนี่ย เขาจะเป็นก้อนเป็นลำละ แต่ว่าเขายังมีผิวที่ค่อนข้างจะมีรอยแตกแยกอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าไม่เยอะละ ชนิดที่4เนี่ยคุณภาพดีสุดๆ คือเหมือนกล้วยหอมนะคะ ออกมาเนียนเลย ชนิดที่5ก็จะเป็นแตกๆหน่อย แต่ยังเป็นชิ้นอยู่ ชนิดที่6ก็จะเริ่มเหลวขึ้น แต่ยังมีความเป็น กึ่งเหลวกึ่งแข็ง นะคะ ชนิดที่7ก็คือเหลวเป็นน้ำเลย ไม่มีเนื้อเลย ชนิดที่1กับชนิดที่2เนี่ยคือจะพบในคนที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกค่อนข้างบ่อย ส่วนชนิดที่6ที่7ก็จะเป็นลักษณะท้องเสียนะคะ3 4 5เนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะปกตินะคะ อันที่2คือดูลักษณะสีของเขานะคะคนปกติก็จะมีอุจจาระที่สีเหลืองมั่งสีน้ำตาลมั่งสีคล้ำมั่งขึ้นกับว่าลักษณะอาหารที่เรารับประทานนะคะ แต่คราวนี้คนที่ผิดปกติเนี่ยเป็นยังไงที่เห็นชัดๆเลย อย่างเช่นอุจจาระสีซีดเหมือนขี้เถ้าอะค่ะ สีมันจะซีดๆเทาๆอาจจะบอกโดยอ้อมว่าคนไข้เนี่ยมีภาวะทางเดินน้ำดีอุดตันนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องตัวตาเหลืองตามมาด้วยนะคะ หรือว่าที่เรียกว่าดีซ่านนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเราเห็นอุจจาระเป็นสีดำ ดำยังไง ดำอย่างที่เรียกว่าน้ำมันดิน หรือดำอย่างยางมะตอยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะมีกลิ่นคาวๆร่วมด้วยเพราะว่ามันเป็นกลิ่นของเลือด อันนี้บอกว่าน่าจะมีเลือดออกในทางเดินอาหาร นะคะ อันนั้นคือเลือดออกในทางเดินอาหารส่วนบนๆหน่อยก็จะเห็นเป็นสีดำได้ แต่ถ้าเกิดว่าเลือดมันออกล่างๆหน่อยใกล้จะถึงทางออกแล้วแล้วเลือดมันออกก็จะเป็นสีแดงคือเป็นสีเลือดเลย หรืออาจจะเป็นสีสนิมสนิมคือเป็นดำปนแดงก็ได้ค่ะ นอกจากนั้นก็จะมีมูกนะคะที่เราเห็นคือเป็นมูกอาจจะเป็นมูกเหลืองๆลักษณะคล้ายๆวุ้นใสๆนะคะมีความเป็นเยื่อๆปนๆนิดๆถ้ามีมูกด้วยบวกกับเลือดด้วยเนี่ยค่ะอันนี้คือค่อนข้างจะสำคัญ บอกว่าน่าจะมีแผลหรือว่ามีการอักเสบที่รุนแรงในทางเดินอาหาร ถ้าเราสังเกตอุจจาระของเราแน่นอนค่ะ ดีกว่าปล่อยให้มัน กดชักโครกลงมาเฉยๆโดยที่เราไม่เคยมองมันเลย เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยมันเป็น สิ่งแรกที่เราสังเกตเห็น เช่น ถ้าสมมติว่าคุณมีเลือดออก แต่คุณไม่เคยก้มลงไปดูเลยว่าคุณมีเลือดเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราพลาดโอกาสการวินิจฉัยตั้งแต่เริ่มแรก อย่างเช่นนะคะ มะเร็งลำไส้ส่วนปลาย บางทีอาจจะมาด้วยเรื่องถ่ายเป็นเลือดเป็นมูกก่อน แต่ถ้าเราไม่เคยก้มลงไปมองเลย เราถ่ายเสร็จแล้วก็ กดชักโครกผ่านไปใช่ไหมคะ ไปรู้ตัวอีกทีนึงคือก้อนมันใหญ่แล้วเลือดออกเยอะมากแล้ว คือออกแม้กระทั่งยังไม่ถ่ายก็ออกอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะช้าเกินไป คือเวลาเรารักษาโรคเนี่ยค่ะ มันต้องเป็นความร่วมมือกัน ระหว่างหมอกับผู้ป่วยใช่ไหมคะ เป็นไปไม่ได้เลยที่หมอจะเป็นผู้รักษาอย่างเดียว แล้วคนไข้ไม่ร่วมมือ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณบอกข้อมูลเยอะเท่าไหร่ถูกต้องเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งทำให้การวินิจฉัยเนี่ยแม่นยำมากขึ้น การคิดถึงโรคเนี่ยมันก็จะแคบลงแคบลงแล้วก็มีความแม่นยำมากขึ้นทำให้เราถึงจุดมุ่งหมายได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นประโยชน์ไม่ได้เป็นของใครเลยค่ะ ประโยชน์เป็นของผู้ป่วยเลย